ครับ นี่ไปไหนพี่หน้าตลาดใช่ไหม ทำไมไม่มีหนีครับแม่วันนี้ ไม่หนีเมียครับวันนี้ พี่แจ็คไปไหนอ่ะ อ๋อ นะ ขอใส่เคสแป๊บ เนี่ยเหล้าหรือเบียร์
เบียร์
อืม
เบียร์คาราบาว
ขอบคุณครับ
ครับผม
ได้ อือหือ น้ำหน่อย กันเหนียวก่อนกันเหนียว มาไหมอ่ะ อืม แล้วเมื่อวานเมื่อวานปล่อยไปได้ไงอ่ะ ไปจับนมสาวด้วยเมื่อวานอ่ะ เห็นเลย
หายไปเลยไม่ชวนเลย
เมืองวด
เอาเปล่าครับ เอาไหนวะครับ
อืม
เอาไหนเปล่าครับ
เปล่า
เอา ไม่ได้นะ
เก็บบอลได้เปีย ได้เบียร์ยังได้เบียร์ยัง ได้เบียร์กูบอกไหมยัง
ชอบ
โอ้ ไปอีกรอบไปอีกรอบ
ที่ไหนครับพี่ช่วยครับป้าแป้งนะครับ
โอ้
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะพี่
ครับผมครับ
ขอบคุณนะครับพี่
ครับพี่ ครับ พอปะเนี่ย
อืมเหลือเฟือ
แล้วพี่ชายไม่มาเล่นนี่เหรอ
รอก่อน
ได้เลยพี่ นี่แค่ อะไรนะ Power Ranger Power Ranger เนี่ย เดี๋ยวพี่ เหล้าสองลังหน่อย จัปเปอร์ไบมายังนี่ แล้วพ่อไปเล่นไหนเนี่ยพ่ออ่ะ ไบไม่ยังเจอไบยัง นะครับ ไบช็อปเปอร์โอ้ เฮ้ย อ่ะ อย่าเพิ่งแม่อย่าเพิ่งไลฟ์สดก่อน พอปะเนี่ยถุงเดียวเนี่ย เออกินเหล้าเว้ย กินเหล้าเว้ย เป็นเป็นไปได้ พาอดมั่งนี่ ต้องไปพิจิตรใช่ไหม ต้องไปพิจิตรใช่ไหม กลับบ้านกลับบ้านเมื่อไหร่นะ ไปไง สมัครรถไปทำเมื่อไหร่ ไม่สาดน้ำไม่สาดผมเลยพี่คิดดูดิ <laughs> นี่นี่มา ไปจอดสาดน้ำไม่จอดเลยอ่ะ เออครับ นี้เราก็กำลังเข้าบริเวณตลาดสดนะครับตลาดเทศบาลคลองใหญ่นะทุกคนนะ น้าขันไปไหนเนี่ย <laughs> คุณคุณมาทำอะไรครับเนี่ยคุณมาทำอะไรครับ
เล่นน้ำตามตลาด
ตอนนี้กำลังเข้าตลาดนะทุกคนนะเป็นตลาดเทศบาลคลองใหญ่นะครับนี่เราก็ นี่คน เดี๋ยวเรามาที่นี่ก่อนแล้วกันแล้วก็ อาจจะไป ของจากเดี๋ยวว่ากัน เขาให้ไปจอดรถตรงไหนพี่
จอดได้เลยพี่จอดใช่ไหม
ฮะ
จอดคันนี้ใช่ไหม
ใช่
คันมอเตอร์ไซค์นี่ใช่ไหม
เนี่ยจอดตรงนี้ได้ไหม เขาเข้ากันยังอ่ะ
ด้านหน้า
ผมก็จอดตรงนี้ก่อนเนาะผมไปถ่ายรูปหน่อย
หน้าเลยค่ะ
เฮ้ย ฝากหน่อยได้ไหมพี่
ได้ค่ะวางมาเลยข้างในนี้ก็ได้ค่ะ
ฝากก่อน
มันคืออะไรอะคะน่ะ
กล้องกล้อง มีไข่เจียวป่ะ
ฮะ
ไข่เจียว
ก็ไข่เจียว
อ้าว ผมมีกะเพราหมูไข่เจียวเอาซอสบัง
อ้าว ที่หนีบมันหนีบแล้วมัน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาพี่ เอาเขาไม่ให้รถเข้าเหรอ เขา ไม่เขาไม่ให้รถเข้าใช่ไหม นี่ อ๋อให้เดิน เนี่ยว่าจะรอคนเข้าก่อน
ฮะ
รอคนเข้าก่อน
เหรอ อ๋อตอนนี้คนยังน้อยนะ คนเข้าแล้ว
เพราะตรงนี้เขาคงไม่ฉีดน้ำใช่ไหมตรงเนี้ย
ไม่ฉีดหรอก
ไม่ฉีดนะผมจะเอาโดรนมาไว้ตรงนี้
เพราะมันโซนอ่าเพราะโซนโซนในนี่อยู่แล้วเขาบอกเราเราแผงกัน
ครับ
ซูมซูมแดนเซอร์เยอะหน่อย
เอ๊ เดี๋ยวเอาแล้ว
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ครับนะ อันนี้มาทำงานหรือมาถ่ายรูป
ทำงานค่ะ
ถูกต้อง
เอาหน้านายก
<laughs> อ้วนเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวย้ายเต้นเลยด้วย
ใคร แม่ยายผมตายไปแล้ว แม่ยายผมมีแต่ยายแสง พี่ผมพูดได้ไหม ข้างข้าง พี่ข้างข้างในนี้เขาไม่ฉีดน้ำใช่ไหม เดี๋ยวผมจะได้เอาโดรนเอาโดรนมาไว้ตรงนี้ แล้วลูกพี่ผมไปไหนเนี่ย มาป่ะ
สวัสดีพี่น้องของใหญ่ทุกท่านครับ เรามาสู่มาแล้วจ้า
ครับ
สวัสดีปีใหม่ไทยสวัสดีวันสงกรานต์ครับ ขอให้มีความสุขมากๆ